ครับขบวน726นะครับ
มาแล้วครับ ขบวน 726 นะครับ มาในเวลา4โมง35นาทีนะครับ ออกสถานีกาญจนบุรีนะครับ
การลงแข่งครับการลงแข่งครับเฮ้ย รอได้
นะครับ นะครับอานต้อมทำขบวนนะครับ เสียวเป้าครับอานต้อมทำขบวนหมายเลข
4204
อานต้อมหมายเลข 4204 นะครับ รถไฟผ่านไปแล้วฝนก็เริ่มลงเม็ดเลยนะครับ เริ่มตกแล้วนะครับ ไปแล้ว
ตกครับไม่ตกไม่ตก
ไปแล้ว